สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับ Mahlkonig อี หกสิบห้า เอส จี บี ดับเบิลยู ครับผม ต่อจาก unbox รอบที่แล้วนะฮะ วันนี้ครูเก้ก็จะมาประกอบทุกอย่างนะฮะ ลองเปิดเครื่องแล้วก็เอาไปบด ลองดูซิว่ามันจะฉลาดขนาดไหนนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กนะครับ เราประกอบเครื่องมันก่อนนะฮะ นี่อุปกรณ์ที่ได้มานะครับ มันก็จะมีประมาณนี้ เสียบฐานตรงนี้ก่อนเลย มันเป็นแม่เหล็กนะครับ ไม่ต้องเสียบน็อตเลยครับ หรือว่าอยากจะใส่น็อตเหรอ มันมีให้ด้วย แต่เสียบแค่นี้ก็พอ เนี่ยล็อกแล้ว อยากให้แน่นกว่านี้ เห็นมันมีตัวน็อตด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นถาดเอาไปทิ้งได้ครับ ก็เป็นแม่เหล็กเช่นกันครับ โคตรดีครับ อ่า แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือตรงนี้ฮะ ตอนที่เราเสียบเข้าไปอ่ะ เห็นหมุดตรงนี้ไหมครับ เล็กๆ นี่ตรงนี้เดี๋ยวจะชี้ไว้ให้ตึ๊ดตรงนี้ครับ เนี่ยแหละ มันจะต้องเอาสลักของตรงเนี้ย โถอ่ะ คีบฉลามมันนะฮะ จิ้มเข้าไปตรงช่องตรงนี้นะครับ มันจะมีแค่ช่องเดียวของมันแหละ เสียบเข้าไปอย่างนี้กรึ๊บ แล้วหักหน่อย ตัวนี้นะฮะ น้องยังซิงอยู่ เพราะฉะนั้นฝืนมันหน่อย มาฟังเสียงกันครับ มันจะต้องแกรกอย่างนี้นะครับ แล้วขยับไม่ได้ เครื่องถึงจะเปิดได้ครับ ตอนแรกก็ว่าอยู่นึกว่าเครื่องมันเสีย <laughs> เพราะเราต้องล็อกมันนะฮะ จะแนะนำอย่างนี้ไม่ต้องไขน็อตมันนะครับ อ่ะ มาดูตรงช่องไขไขน็อตเขาเนี่ยฮะ ไม่ต้องไขนะครับ สำหรับคนที่ถอดบ่อยนะฮะ ก็ต้องเปิดถอดตลอดแล้วก็เอาไปเก็บนะ แต่สำหรับยุคใหม่แล้ว เอาจริงเอาผ้าคลุมเมล็ดไว้ก็ได้ ตอนเช้ายังไงเราก็ต้องปล่อยเมล็ดทิ้งอยู่ดีนะฮะ เอาเข้าเอาออกโดนอากาศมากกว่าอีก จัดไป อ่ะ คราวนี้เราก็มาเปิดเครื่องครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อย ไฟก็จะติดแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีคู่มือนะฮะ คุณลูกค้าก็สามารถดูได้แต่ถ้าขี้เกียจดูสไตล์ไทยก็มาดูคลิปนี้ครูได้เลย เพราะว่าครูดูให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า วิธีการปรับต่างๆนะฮะ ลืมไปว่าตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันถอดออกมาได้ด้วยนะ พอดีครูใส่ไปแล้ว ดูตรงนี้กันครับ ดึงมาอย่างนี้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวปรับให้มันแหงนหน้าขึ้นแบบนี้ได้ อ่ะลองเสียบ เสียบดีๆนะ อย่าไปฝืนมันนะคะ อ่า มันจะมีช่องช่องเดียวแหละ แล้วก็กดดันเข้าไป แงบ โอ้โหคลิกเลย ส่วนตัวข้างล่างเนี่ย เราเอานิ้วกดลงไป นะครับ มันดันขึ้นดันลงได้ สังเกตว่ามันจะแล้วแต่ portafilter เราอะว่ามันแหงนขนาดไหน ถ้าสมมติว่ามันหกมาเยอะกระเด็นออกไปข้างนอก เราก็กดลงมา หรือว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ถึงก็กดขึ้นไป เห็นไหมมันก็จะแหงนแหงนขึ้นนี่เอาเตี้ยๆก่อนนะครับ สุดแล้ว ถอดเข้าถอดออกทำความสะอาดได้เลย โคตรดีนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถปรับขึ้นปรับลงตาม portafilter เราได้ เนี่ยโอ้เรียบร้อยเลย สามารถปรับขึ้นปรับลงได้อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันใส่ไม่ได้ เราก็ต้องปรับน็อตมัน น็อตปลักแบนแค่นั้นเอง อ่ะ เรามาดูแต่ละโหมดกันเลยนะครับ พอเปิดหน้าแรกมาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ สิบห้ากรัมก็หนึ่งช็อตเนาะ เราสามารถตั้งเท่ากันเลยก็ได้นะ วิธีการตั้งง่ายมากนะฮะ กดเข้าไปที่ตัวนี้ Edit นะครับ แล้วก็ดันขึ้นดันลง จะเอาปริมาณกรัมเท่าไหร่ก็ได้ ส่วนตัวครูแล้วครูใช้โหมดอยู่ที่เอ่อยี่สิบ ยี่สิบกรัมอยู่แล้วอะ ก็เผื่อมือลั่นเนาะโอเค save แล้วง่ายมาก กด edit ซ้ายแล้วก็หมุนเลือกแล้วก็กดเลือกเอาตัวนี้ คราวนี้มันก็จะได้ ยี่สิบ กรัมทั้งสองฝั่งแล้วใครจะเอา สิบแปด กรัมกันแล้วแต่ แล้วแต่ ratio ของคุณเลย แล้วแต่ budget คุณอะว่าง่ายๆนะฮะ แล้วก็ระหว่างตกนะ สมมุติว่าเรา ใส่ portafilter ไปแล้วเรียบร้อยเออ จนเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่ามันเอามาชั่งแล้วมันขาด คุณสามารถกดอย่างนี้ได้ด้วยครับ กดเอง โคตรดี โอเค มีการเหวี่ยงได้บ้างอยู่แล้วแหละ เออ โอเค แล้วก็อะไร สองโหมดเนี้ยก็คือ แล้วแต่ portafilter อย่างเงี้ย spout เดี่ยว spout คู่นะ จริง ๆ มันเพิ่มมาได้อีกนะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้เอาไว้สำหรับเสียบเข้าไปแล้วไม่ auto นะ กดเองนะ โคตรเจ๋งสำหรับคนที่แบบบางครั้งอาจจะเลือกด้ามที่มันไม่ได้อ่านไว้ด้ามอ่ะต้องให้มัน save ด้วยนะ ว่าแต่ละด้ามน้ำหนักเท่าไหร่ สมมติว่าคุณไม่ใช้ด้ามอันเนี้ยอยู่ๆคุณอยากจะลอง test ด้ามอื่นก็เสียบใช้โหมดนี้แล้วกดเองเลยแล้วชั่งเองเป็นโหมด manual ครับผม อ่าโหมดต่อไป ตัวนี้ auto โดยไม่ต้องกดเองเป็น manual แบบแล้วแต่เราเอาออก อ่ะมันยังอ่านค่าไม่ได้ เราต้องไป save กันก่อนอ่าโอเค คราวนี้เราจะเพิ่มมากกว่า สอง โหมดนี้ที่เรา save ไว้ เหมือนกับเราอยากจะทำ dirty แบบเพิ่มโดสอะไรเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยแล้วแต่คุณอ่ะ คุณจะเพิ่มมากมากกว่าฟังก์ชัน auto สองอันนี้ได้นะฮะก็กด double click แล้วก็กดนี่เลยครับ อันแรกเลยครับ นี่ครับ มีเพียบเลยก็คือโหมดที่เราจะเอาเข้ามาใช้ในหน้าแรกนะฮะเนี่ยยังมีอีกหนึ่งสองสามอีกสามโหมดเนี่ย ถ้าจะใช้แล้วปรับกรัมอ่ะคุณก็กดเข้าไปเลือกกรัมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็คุณก็เซตอะไรให้เรียบร้อยหมด แล้วค่อยมากด Active ครับ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มันก็จะมาอยู่หน้า home ของคุณแล้ว โอเค อ่ะเพิ่มมาแล้วแง่เพิ่มมาได้อีกอันหนึ่งนะครับ ไม่เอาก็เหมือนเดิมกลับไปเซตเอาออกไป ใช้แค่นี้ก็พอแล้วเหลือเฟือแล้วอ่าแต่บางคนนะเผื่อให้ลูกน้องทำเดตรง dirty อะไรเงี้ยไม่ยอมเปลี่ยนโปรไฟล์การสกัดก็ใช้วิธีการเพิ่มโดสก็ได้ ไม่ว่ากันแล้วแต่ร้านคุณนะฮะ หมดคร่าวๆประมาณนี้ไอ้พวกอย่างอื่น insight ก็จะเป็นพวกแบบว่าเนี่ย service อะไรต่างๆ สถิติของคุณว่าเนี่ยทำไปแล้วกี่แก้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำไปได้กี่ช็อตอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นแล้วกันเราไปเปิดดูเอาเองนะฮะเนี่ยมีการเตือนอะไรต่างๆของมันอ่ะเออ อ่ะ เอาหมดหลักๆที่แบบพอได้เครื่องมาปุ๊บเสร็จเราใช้ได้เลยดีกว่าครับอ่ะคราวนี้ไปใส่เมล็ดกันครับไปบดกันครับผมวันนี้เราก็ใช้กาแฟแดกซ่านะครับผมแนะนำว่าพวก on demand ใส่ไปตั้งแต่ประมาณสองร้อยกรัมขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าน้ำหนักของการบดด้วย grind size มันจะได้เท่ากันสม่ำเสมอน้ำหนักก็มีผลกับเบอร์บดด้วยเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้มันเป็น step rate ด้วยนะเข้ามาดู ด้านหลังมันจะมีตัวปุ่มอยู่ข้างหลังนะฮะเป็นตัวล็อกนะครับถ้าสมมติว่าเรากดล็อกไปทางซ้ายเงี้ย มันจะขยับไม่ได้เนาะเราปรับไปทางขวาเนี่ยมือฝั่งหลังเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แป๊บมันถึงจะขยับตรงนี้ได้เป็นแบบ stepless เลย เดี๋ยวครูจะลองเริ่มดูที่เบอร์สามก่อนอ่าถามเพื่อนๆมาบ้างแล้ว แล้วลองลองมาดูว่าวิธีการหาเบอร์บดของมันอะของ On Demand จะเป็นอย่างไรนะฮะอ่ะลองมาดูครับ ถ้าสมมติว่าเป็นเครื่องธรรมดาแบบเนี้ยตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ ถ้ามันไม่ใช่ grind by weight คุณหาเบอร์บดเสร็จเมื่อไหร่ คุณก็ต้องมาตั้งตกอีก ก็คือเปลือง waste เมล็ดไปเยอะเลยเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยเราตั้งน้ำหนักได้เลย เท่ากับเราก็ไม่ต้องมา waste รอบสุดท้ายแล้วก็คือการหาตั้งตกเป็นวินาทีนั่นเองนะครับ ต้องมาโดนหน้างานเองเหรอครับอ่ะข้อดีของตัว Mahlkonig ตัวนี้ชอบมากเลย เห็นตรงนี้ไหมมันเสียบได้ด้วย เสียบเข้าไปอย่างนี้ แต่ตรงเนี้ยเสียบแค่กระดาษนะไม่ใช่เสียบลูกถุงมันนั่นหลุดนะอ๋อไม่หลุดด้วยเว้ยแข็งจังอ่ะ มาดูครับ จะได้รู้ว่าเบอร์บดอะไรกาแฟอะไรเผื่อลูกน้องคนอื่นมาทำตามนะฮะ ใส่ไปให้หมดก่อนเลยนะครับ เอาอีกถุงนึงเลยก็ได้นะฮะกาแฟวันนี้ก็ใช้กาแฟแดกสะอยู่ที่ประมาณคั่วกลางนะครับผม โอ้โหกาแฟโคตรดีดีแก๊สแล้วเรียบร้อย จัดไปนะฮะ เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยครับสองถุงเลยก็ได้ อย่าปล่อยให้มันเหลือน้อย เพราะนั้นน้ำหนักในการกด เมล็ดลงไปมันจะน้อยนะครับ นี่ประมาณนี้ลองมาดูเบอร์แรกก่อน วันนี้เราใช้ ratio ก็คือหนึ่งต่อสอง ยี่สิบ กรัมออก สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ สูตรลบห้าของครูกับเมล็ดตัวนี้ได้พอดีเป๊ะเวอร์เลยก็อยู่ที่ สามสิบห้า วิของเครื่องนะครับ ก็คือกดปุ่มปุ๊บนับเวลาจากเครื่องเลย เราเอาน้ำหนักตาชั่งมาดูด้านล่าง สี่สิบมิลลิลิตร ปุ๊บเมื่อไหร่อยู่ที่ สามสิบห้า บวกลบสาม ก็คือไม่เกิน สามสิบแปด วิ ไม่ต่ำกว่า สามสิบสอง วิ ก็ถือว่าแดกได้แล้วครับ คราวนี้แล้วแต่ปรับตรงกลางว่าเราชอบ body มาก body น้อย flavor น้อย flavor มาก ตรงนั้นเลยครับผมจัดไปครับผม เปิดโถนะครับผมนี่ปึ๊บเมล็ดก็ตกไปแล้ว เดี๋ยวเราให้มันบดเพื่อให้เข้าเครื่องได้เต็มประสิทธิภาพก่อนดอกแรกยังไม่ได้ใช้หรอกครับ อ่ามันก็ยังขึ้นช้าอยู่เห็นไหมฮะเพราะว่าเมล็ดมันยังไม่ได้เข้าไปในระบบเครื่องเลยเนี่ยเข้าครั้งแรกเลย มันชั่งตามน้ำหนักเลยนะ เจ๋ง อ้าวโอเคโอเคโอเคก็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 ออกมา แนะนำก่อนคนที่ซื้อเครื่องพวกแนว high-end แบบนี้ไปอ่ะเครื่องเขาจากโรงงานอ่ะเขาจะ test มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีผงอ่ะติดลงที่เฟือง ไม่ว่าจะเป็นตัว Lagom หรือว่าตัว Mazzer หรือว่าตัว Mahlkonig เอ่อ อี หกสิบห้า เอส เขาก็ test มาก่อนแล้ว เพื่อเขาจะได้ calibrate เฟืองแล้วก็การทำงานว่าใช้งานได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะมาถึงเราจะได้ไม่เสียเวลา ขอให้ตั้งเบอร์บดให้ได้ก่อนสำคัญที่สุด ครับ ได้เปล่าคราวนี้ก็ดีครับก็เดี๋ยวเราตั้งแค่เบอร์บดหาจนเจอแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยมาโฟกัสกันที่การตกอีกทีกันนะครับผม วันนี้เราใช้ จี เอส สาม นะครับผมตัวนี้เป็น เอ วี นะครับเป็น ลามาโซโก้ครับผม ที่ทุกคนไว้ใจนะฮะ เครื่อง home use ระดับ high-end ที่สามารถเอามาทำงานหน้าร้านได้นั่นเอง หัวเดียวหัวเดียวโอ้โหเฮ้ จัดไปครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเบอร์บทแรกได้เลยเปล่าถ้าได้เลยก็เวอร์วังนะ โอ้โห พวดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะ สี่สิบ สี่สิบจบสิบเก้าเองอ่า โอเคสูตรหาเบอร์บดของครูนะอันนี้ต้องมาเรียนเราเสียช็อตแรกแล้วควรจะไม่เสียเกินสามช็อตอะว่าง่ายๆเราก็จดกันไว้ก่อนว่าเบอร์แรกที่เราเสียไปเนี่ยเขาเรียกว่าผิดเป็นครูเสียแล้วไม่ใช่แบบเสียอีกเยอะแยะเป็นโลนะครับก็เบอร์สามอยู่ที่สิบเก้าวิในสี่สิบมิลลิลิตร โอเคเพราะฉะนั้นเบอร์ต่อไปครูแนะนำว่าให้มันอั้นที่สุดเราพวดที่สุดเราจะได้รู้กลางของมันเป็นเท่าไหร่ จัดไปครับผม ฝัดน้ำทิ้ง ปึ๊บนะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถมาลงเรียนกันได้นะครับที่ Oka Cafe สอนตั้งแต่คนเริ่มต้นจากศูนย์เลยจนไปถึงเปิดร้านเลยตอนนี้ก็จะมีรับสอนแบบนอกสถานที่ได้ด้วยก็ติดต่อมาแล้วกันหรือว่าส่งบาริสต้ามาฝึกงานที่นี่ก็ได้ก็มีคอร์สให้ด้วยโอเคครับอ่ะดอกที่สองครับผมพอเราเปลี่ยนเบอร์บดแล้วเราต้องเอากาแฟที่อยู่ในโถเนี่ย ระหว่างตรงเนี้ยมันไม่มีที่ตบเนาะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเบอร์บดมันก็ยังอยู่วงรอบของตรงเนี้ยเบอร์เก่าอยู่ถ้าเราใช้เบอร์เก่าเลยดีไม่ดีเท่าเดิมเลยฮะเพราะว่ากาแฟที่มันบดไปแล้วมันยังคาอยู่ในโถนะครับ อ่าเราก็เอาออกไปสักสองรอบ ชอบชอบความเร็วของมันจังเลยอ่ะดูดิโอ้โหเฮ้ แนะนำว่าเก็บเอาไว้ได้นะฮะเอาไปฝึกแบบฝึกกดฝึกลาเต้อาร์ตได้กาแฟเก่าเราไม่ได้กินอยู่แล้วแต่อย่างน้อยก็ไม่ให้มัน waste เปล่าๆเนาะส่วนตัวครูนะช็อตที่สามเนี่ยทิ้งสองช็อตเลยโคตรเปลืองบอกเลย ให้มันเครื่องมันนิ่งก่อนเขาเรียกว่ายังไม่ได้ seasoning เลยเนี่ยเปลืองครูเลยมีโถเนี่ยเอาไว้สำหรับฝึกลาเต้อาร์ตนะเนี่ยใช้กาแฟเนี่ยจะได้แบบลองน้ำหนักได้พอได้ช็อตมาปุ๊บเสร็จก็เทลาเต้อาร์ตต่อเลยจะได้ไม่เปลือง อย่าให้ waste ไปเปล่าๆนะครับ มาลองดู เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยต้องมาเซตอีกทีหนึ่งครูก็เพิ่งเริ่มใช้เนาะ โอเคเรียบร้อยรอเราเอาการนะ อ่ะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วโอเคเอามานะครับนี่เลือกตรงนี้ กดออกมา โอเค ต้อง seasoning อ่ะต้อง run มันบ่อยๆหน่อยให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วเราลองปรับให้มันละเอียดขึ้นนะฮะ มันยังมีปรับได้หลากหลายเลยอันนี้ก็ละเอียดมากเลยสังเกตว่าบาสเกตที่ใส่ไปเนี่ยยี่สิบเอ็ดกรัมอ่ะใส่ยี่สิบกรัมยังเหลืออีกเพียบเลยแสดงว่าละเอียดมากนะฮะ ไปเลยครับผม ดูช็อตก็ อ่ะสามสิบคลิกกับยี่สิบห้าคลิก เราจะได้คำนวณไปเลยว่าหนึ่งคลิกเท่ากับกี่วิแล้วเราก็จะได้ปรับได้ง่ายขึ้นนะฮะ มันน่าปรับกันบานนะเวลาก็เลยเถิดไปแล้วนะ กดปิดโอเค ห้าตีตีว่าอันเนี้ยมัน save จากช็อตจากจากช็อตที่มันสมดุลได้สามสิบห้าจบห้าสิบเอ็ดคราวนี้คิดเร็วครับ มาเรียนครับอันนี้ไม่บอก กลับไปเลย เวลาเซตนะครับก็ถ้าสมมติว่าเรากลับมาเซตกันจริงๆแล้วกับเซตที่โต๊ะตรงนั้นกับตรงเนี้ยก็ไม่เหมือนกันเนาะตอนนี้เวลาเราจะมาเซตก็ต้องมาเซตค่าใหม่อีกรอบนึงเลยนะฮะ setting นะครับ เลือก แล้วก็มา manage ที่ portafilter ของเราอีกทีนึงนะครับกดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เลือก weight ของน้ำหนักอีกทีนึงครับผม เพราะว่าถ้าเปลี่ยนพื้นที่แล้วมันก็จะคำนวณคนละแบบกันเนาะเนี่ย เอาให้ชัวร์อีกรอบหนึ่ง ไปปรับที่การ weight ของมันด้วยการเหวี่ยงของมันนะฮะ เราเอาที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปเลย กดสามทีนะครับเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแม่นขึ้นไหมอ่า โอเค มาดูกันครับผม ยี่สิบกรัมนะครับ เร็วดีแท้ ชอบสีสันมันนะสวยดี ดูครับปึ๊บ อ่ะคราวนี้มันก็จะเหวี่ยงน้อยน้อยลงแหละเราต้องชั่งอาจอาจจะบางครั้งถ้ามันเหวี่ยงเยอะเงี้ยต้องกลับมาชั่งหน่อยบางครั้งก็จะเป็นอย่างเงี้ยบวกลบได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็พอรับได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูช็อตตกกันครับผม นี่แหละหาเบอร์บด ไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับถ้าเรามี grind by weight แล้วมันก็ช่วยได้แต่เนี้ยเวลาเราเช็คก็มาเช็คจริงจังเลย โอเคมาดูสกัดช็อตกันเลยนะครับผม ดอกที่สาม ลองดู เพิ่งเปิดเครื่องมาใหม่ๆนะ สวย เจ้มจนเลยเวลาที่เราต้องการก็สามสิบห้าวิใน สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ โอเคบัดดีเป๊ะเวอร์เอา อันนี้ก็ไปตั้งน้ำใหม่ตัวนี้จบอยู่ที่สามสิบแปดมิลลิลิตร เวลาหยุดจบอยู่ที่สามสิบสี่ครับเออเข้าใจแล้วเครื่องแพงเฟืองหรือการทำงานอะไรมันมันมีความพิเศษในเรื่อง character ของรสชาตินั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าไป โคตรดี อ่ะถ้าเทียบกันเลยนะ ตัวเนี้ย character มันจะไม่ค่อยมี บดเร็ว แล้วก็เขาเรียกว่ามีดีต่างกันดีกว่า แต่ยังไงอ่ะไอตัวแพงอ่ะมันรวมทุกทุกอย่างทั้งความสะดวก แล้วก็รสชาติที่ดีกว่าชัดเจน เดี๋ยวลองชิมดูแล้วกันตากล้อง อ่าตากล้อง บาริสต้าปุ๋ย ห้ามโนนะ
โอ้
กับที่คุณได้เช็คช็อตทุกเช้าอ่ะแดกซ่า
เอาจริงๆก็คือ เหมือนตัวนี้ก็คือเหมือนแบบปิดไฟกินอ่ะไอ้นั่นอ่ะคือเปิดไฟกินคือมองเห็นหลายอย่างเลยไอ้นี่คือกินเข้าไปคือสัมผัสได้อาจจะมืดหน่อยแต่สัมผัสได้
นี่ไง
อ่า
เดี๋ยวเขาหาว่าเราขายของเก่ง เอางี้มาที่ร้านเรามา test เลยเนี่ย
ของแท้
ยังไงราคามันก็คนละโหหลายเท่าอยู่แล้วอะเนาะก็เลยเข้าใจเลยว่าอ๋อทำไมเขาต้องซื้อแบบนี้ก็อำนวยความสะดวกด้วยอ่ะเดี๋ยวครูทำช็อต ให้ดูอีกช็อตหนึ่งซ้ำกันดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าเมื่อกี้มันตกทั้งหมดสามสิบแปด มิลลิลิตร จบที่ สามสิบสี่วิ
ครับ
อ่าของเครื่องนะเวลาของเครื่องไม่ใช่เวลาของตาชั่งครับเดี๋ยวจัดให้ครับผมโอเคพอเราได้เบอร์บดแล้วเราก็ทำซ้ำได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปหาวิเบอร์บดว่าให้ตกเท่าไหร่นี่แหละคือข้อดีเดี๋ยวครูจะทำซ้ำอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะลองมาเทียบกับตัวนี้ก็เชียร์อยู่นะเพราะว่าใช้หน้าร้านเองด้วยมันเร็วดีแล้วก็นิ่งด้วยผงค้างแทบไม่มีเลยก็ถือว่า low retention ทั้งสองตัวเลยแต่ไอเนี้ยกลายไปเวท ถ้าสมมติว่ามั่นใจเสียบไปเลยแล้วไปเลยเพราะว่าอย่างนี้เมื่อกี้ลองสามสามช็อตติดแล้วนิ่งจริงว่ะอ่ะเรามาดูกันครับว่าจริงหรือเปล่า เวลา test อย่างเงี้ยก็คือเฉพาะเวลาครู test ตอนเช้านะแต่พยายามจะบอกให้ทุกคนอะ test ไว้เผื่อมันเปลี่ยนอะไรเราจะได้ปรับรสชาติได้ ไม่ใช่แบบไว้ใจแต่เครื่องจักรบางครั้งมันมีเหวี่ยง density อากาศต่างๆมันมันเหวี่ยงได้หมดแหละนะฮะ เรามาดูกันว่ามันจะกี่วินะนี่มันก็ไม่ได้เขียนว่ากี่วินะฮะ มันแค่ชั่งยี่สิบกรัมเท่านั้นเองอืม อันนี้มาดูกัน นะ คือเป๊ะแล้วพอทำงานมันรันไปประมาณสักสิบดอกเนี้ยเริ่มเป๊ะแล้ว ก็ถ้าไม่ไว้ใจมันก็ต้องเสียเวลาเช็คนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้การละครนะของแท้ ทำแบบ real time จริงๆอ่ามาให้ดูกันเลย ส่วนเวลาของเครื่องบดเนี่ยการบดออกมาการตั้งตกก็อาจจะต้องตั้งเพิ่มมาอีกน้ำเพิ่มมาหน่อยเพราะเมื่อกี้ดูแล้วน้ำจบแค่สามสิบแปดเองก็อันนี้เกี่ยวกับเครื่องฝั่งรามาแล้ว แต่เบอร์บดมันนิ่งแล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะ มาเรียน basic บาริสต้าได้นะครับผม ที่นี่จะไม่เรียกว่า basic บาริสต้าจะเรียกว่า Intensive Extraction Coffee นะครับเพราะว่าเราไม่เน้นสอนไอ้พวกทฤษฎีเยอะเหมือนกับเวลาไปเรียน basic บาริสต้าจริงๆเราจะเน้นการปฏิบัติแล้วก็สกัดหน้าบาร์เลยแก้ปัญหา steam นมทำลาเต้อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถมาเรียนแล้วเปิดร้านได้เลยจะเจาะไปเลยครับแค่วันเดียวแต่ถ้าเราอยากจะเรียน advance ก็มาเพิ่มแบบ Advanced Pressure Profile อันเนี้ยคอร์สสองวันก็รวมกันเลยนะครับผมเรียกว่าเปิดร้านแล้วก็แก้ช็อตได้เลยนะครับอืม มีปัญหาอะไรแก้ได้เลยจัดไป มาเรียนอ่ะดีสุด ไม่เรียนก็ต้องมั่วเป็นปีอ่ะเราไม่รู้ถูกหรือเปล่าอ๋อ สำคัญครับการเรียนบางคนแบบซื้อเครื่องหลายหมื่นหลายแสนอะหลายล้านอะแต่ว่าไม่ยอมมาเรียนก็มั่วกันไปอยู่อย่างนั้นอะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ มาแล้วสวยฮะอ้าว ช็อตนิ่งมากเลยนะอันเนี้ยไม่เวอร์นะ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค ได้เวลาก็คือใกล้กับเท่าเดิมเลยห่างกันประมาณสองวิเท่านั้นเองก็ถือว่ารับได้อันแรกสามสิบแปดจบที่สี่วิอันนี้จบที่สามสิบแปด มิลลิลิตร จบเวลาที่สามสิบสองก็ถือว่าการเหวี่ยงบวกลบสองรับได้ครับผม มามาชิมกันดูแล้วก็เดี๋ยวคราวนี้มาดูเครื่องตัวนี้ที่ใช้ประจำหน้าร้านอยู่แล้วนะครับมาชิมช็อตกันด้วยอืมอ้าว โห fruity ออกมาครบเลย เผอิญหน้าซองแดกซะไม่ได้บอก taste note อะไรนะอันนี้ลูกครูเองเรียกว่าเราดื่มบ่อยเราก็เลยรู้ว่าเออรสชาติเวลามันครบมันจะต้องประกอบอะไรบ้างเงี้ย โคตรฉ่ำเลย หวานเจี๊ยบ fruity มา floral ชัดหลังที่ต้องการเลยโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราเรามาดูเครื่องนี้กันว่ามันแตกต่างกันอย่างไร เทียบด้วยเวลาและน้ำหนักเอาใกล้เคียงกันบวกลบสองจัดไปครับผมเดี๋ยวครูจะทำซ้ำดอกที่สามก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องประจำร้านของเรานะ โยฟิอ่าชื่อโยฟิ เป็นเครื่องใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในงาน Coffee Fest เขาส่งมาให้ครู test ตัวนี้เป็นตัว demo เดี๋ยวตัวแท้ๆเลยเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เล่นใหม่แล้วเราเรามาดูความนิ่งกันว่าจะนิ่งเท่ากับตัว demo หรือเปล่านะครับผมก่อนที่ครูจะเอาอะไรเข้ามาขายครูจะ test ก่อนเป็นเดือนอะ ก่อนที่บอกเฮ้ยตัวนี้มันดีจริงนะอะไรเงี้ยแต่ณตอนเนี้ยไอตัวโยฟิตัวเนี้ย เฟอร์แปดสามอ่ะนิ่งตกมาเขาเรียกว่าแทบจะไม่ติดเลยอ่ะ low โคตร super low retention อ่ะนั่นแหละก็เลยชอบราคาก็อยู่ที่แบบ สามหมื่น มีทอนนะครับ อ่าเนี่ย test ก่อนนะ อ่ะเหมือนเดิมครับ ลองจับเวลากันดูแล้วกันนะมันได้กี่วิอ่าเครื่องพวก Mahlkonig อะไรพวกอย่างเงี้ยเขาไม่เน้นที่ความเร็วขนาดนั้นแต่ว่าเน้นที่เทคโนโลยีในการทำงานให้มัน workflow สะดวกขึ้น อ่ะ เจ๋งปะล่ะ ก็บวกลบนิดเดียวเองถือว่าเยี่ยมเลยแหละไม่ใช่หายไปเป็นกำหรือว่าเกินมาเป็นกำอ่ะ ศูนย์จุดสอง รับได้ เพราะเครื่องมันก็ไม่ได้มีถึงขนาดบวกลบแบบขนาดนั้นอะตั้งให้มันต่ำสุดแล้วนะฮะ เรียบกริบนะครับผม ทำงานทุกอย่างมาตรฐานเทียบได้ครับน้ำหนักแทมเราเท่ากันอยู่แล้ว จริงเรามีใช้แทมไฟฟ้าด้วย โอเคดอกที่สามครับผมไปป๊าบเข้าให้ ตัวนี้บาสเกตเราใช้ ลีนาโต้นะครับ ลีนาโต้แบบยี่สิบเอ็ดกรัมด้วยเวลาทำงานหน้าร้านก็เผื่อคั่วกลางเข้มเผื่อคั่วเข้มไว้ด้วย ถ้าเราจะใช้สิบแปดเราก็ต้องเผื่อด้วยใช้ยี่สิบเอ็ดได้เลยนะฮะ เพราะบางครั้งใช้คั่วเข้มไป ก็ใส่ บาสเกตยี่สิบไม่ได้ โอเค จบเป๊ะเท่ากันก็คืออยู่ที่ประมาณสามสิบแปด มิลลิลิตร นะฮะอันนี้อันนี้มันเลยต่อมาละน้ำจะมีหกต่อตอนที่มันตัดมันตัดที่ประมาณสามสิบแปดจบสามสิบสองช็อตก็นิ่งแล้วถือว่านิ่งแล้วแหละแล้วก็ระหว่างวันอย่าเผลอเลอ ให้มันกลับมาเช็คบ้างอย่างเช่นตอนเช้าเราเปิดได้เวลานี้ที่เราต้องการปุ๊บมาดูตอนเที่ยงแล้วมาดูตอนเย็นด้วย แต่เอาให้เนี้ยบเลยอ่ะชั่งตลอดเวลาเลยดีสุดนะครับหัดเป็นคนที่แบบเนี้ยบๆเอาไว้ช็อตมันจะแก้ได้ไม่ใช่แบบอร่อยซ้ำจำสูตรไม่ได้อย่างที่เขาเป็นมุกกันอ่ะอ่ะช็อตนี้ก็เรียบร้อยแล้ว โคตรดีอยากจะให้อยู่ตรงนี้ด้วยกันเลยมาร้านเลยครับพระรามสองมาชิมได้เราใช้สองเครื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาฝั่งเมเจอร์วีที่สาขาจุฬาลองมาขิงตัวนี้กันก็อย่าลองมาชิมรสชาติกันดูว่าชอบแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นนะฮะขายหมดเลยจัดไปมาดูพลังแห่งโยฟิกันนะครับผม นี่โคตรเร็วเหมือนกันนะฮะ ราคาต่างกันห้าเท่านะครับผม บอกก่อน นี่ ใช่เล่นครับผมบอกเลยไม่มี grind by weight แต่เราตั้งตกแล้วตัวมันก็ถือว่านิ่งฮะอ้าวคราวนี้อยู่ที่ความไฮโซแล้ว แต่ ความไฮโซมีนัยยะครับรสชาติครับผมเฟืองเขาดีกว่าชัดเจนครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองไทเทเนียมธรรมดานะฮะ ส่วนตัว Mahlkonig นี่ครับเป็นเฟืองนี้เลยขึ้นไว้ให้เป็นชาร์ตตรงนี้ครับ ขวดรออ้าวจัดไป ตัวนี้ Mahlkonig อี หกสิบห้า เอส จี บี ดับเบิลยู นะครับ grind by weight อ่ะมาดูกันครับผม เอ้แต่เซลล์เขาบอกแล้วมันคือมันชื่อโยฟิก็โยฟินะตามเข้าไป โยฟิก็โยฟิ โยฟิ ฮูเลฮูเล่โอ้ชัดเจนนะครับผม โอเคอ่า ตัวนี้ยี่สิบแปดจบสามสิบสี่ห่างกันสองวิ แต่คำนวณรสชาติได้อยู่แล้วแหละนะครับไม่นั้นคุณต้องหาทั้งวันอ่ะเออนี้เดี๋ยวลองมา blind taste กันหน่อยดีกว่าดีไหม เออ เดี๋ยวให้นี่ครับคนไม่กินกาแฟเข้าไป <laughs> ลองคนไม่กินกาแฟดูเอาไป อ่ะครับเชิญครับผมอาซอครับผม อาซอชิมก่อนเลยครับ สองแก้วนะครับแยกกันนะครับผม อ่าตัวนี้ก่อน สับเองอะสับเองก็งงเองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ชอบอันไหนเรียกว่าชอบอันไหนเสียตังค์อันนั้นเลยอะอาซอก็เสียตังค์ซื้ออีกเครื่องนึงเลยเพราะว่าต้องเอามาสอนนักเรียนนะฮะ อันนี้มันหนักกว่าเหรอ ชอบอันนี้เหรอ แล้วแต่ อ่ะเฉลย
แต่อันนี้ก็อร่อย
อันนั้นก็คือ
โยฟิครับผม แล้วอันนี้ชอบอันนี้มากกว่า ใช่ครับ จ่ายตังมา นี่คือ <laughs> อีโตัวไอเอสครับ คือไอตัวเฟืองไทเคธรรมดา body มันเยอะมันกลมอย่างเงี้ยเขาจะจับยังไงก็จับได้ มันจะมีความแบบเขาเรียกว่า acidity มากกว่า มีความเปรี้ยวไว้ง่ายๆส่วนไอตัวเนี้ยจะกลมๆ มันไม่ค่อยมี layer อะไร แต่ไม่ใช่บอกว่ามันไม่อร่อยนะ แต่คือ character เลยว่าของดีของแท้ของราคาแพง มันจะมี character ของรสชาติมันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองชิมเองก็ได้เอามา แก้วนี้ขนาดไหน
แก้วนี้อันนี้
โอเค
มันกินง่ายกว่า
มันกินง่ายกว่า มันมีมันมีอะไรอ่ะ มันมี layer อ่ะส่วนตัวนี้ แล้วมันมี body ตามมาด้วยนะ เป็นแบบ brown sugar เว้ย เจ๋ง กลมๆ character ต่างกันเลยชัดเจน เพราะฉะนั้นยังไง มันต่างกันห้าเท่าอ่ะ ไอ้นี่สามหมื่นมีทอน ไอ้นี่มันแสนกว่า เออ เพราะฉะนั้นก็ตามราคาเลยครับ อันนี้แล้วแต่ถ้างบไม่ไหวก็มาตัวนี้ครูครูก็ใช้หน้าร้านอ่ะบอกก่อน เผื่อเอาตัวเนี้ยเอาไว้สำหรับใช้กาแฟนมก็ได้ แล้วก็หรือว่ากาแฟพวกแบบว่าคั่วแบบกลางเข้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยากอยากจะได้ flavor จะจัดหน่อยบางครั้งครูก็นี่เลย ลากอมกลับมาที่ตัวนี้เมส specialty ครูก็จะแยกมาให้ ส่วนตัวเนี้ยก็แบบ mass มวลชนอ่ะกินประจำอะไรอย่างเงี้ย ก็กาแฟนมใส่น้ำตาลหรือว่าอะไรฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอ่ะครูก็จะแบบอ่ะรีบกินรีบไปพนักงานออฟฟิศรีบมารีบไปไม่ได้ซีเรียสกินก็ใช้ตัวนี้ได้ แต่ตัวเนี้ยเริ่มจะซีเรียสแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเอามาใช้สอนด้วย ครูก็อาจจะเอาตัวนี้ไว้ไว้สอนตัวนี้เอาไว้ใช้หน้าร้าน อันนี้แล้วแต่ละหรือว่าเมื่อกี้อาซอชอบก็อาจจะ ถอยมาอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็น อี แปดสิบ เอส จี บี ดับเบิลยู Watson จัดไปขายทุกตัวเลยบอกเลย เพราะฉะนั้น Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับ และแดกแซ่